Nova Display นะครับสังเกตเห็นว่าเม็ดสีเนี่ยจะมีความคมชัดมากนะครับนี่คือหน้าจอของโทรศัพท์ Optimus Black นะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของโทรศัพท์มือถือรุ่นทั่วๆไปนะครับซึ่งถ้าเราดูเปรียบเทียบทั้งสองอันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าหน้าจอ Optimus Black เนี่ยด้วยเทคโนโลยี Nova Display เนี่ยนะครับจะให้ความชัดนะครับความสว่างแล้วก็สีสันสมจริงที่สุดในวงการนี้ครับ แล้วเราก็มาพบกับอีกหนึ่งสุดยอดเทคโนโลยีซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกอีกเหมือนกันนะครับคือตัว Optimus Pad นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Optimus Pad ที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 8.9 นิ้วนะครับ สิ่งซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกก็คือว่ามันเป็น ตัวแพดนะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น 3D นะครับ ทางด้านหลังนี่นะครับจะสังเกตว่าเราจะมีกล้อง 2 ตัวนะครับซึ่งกล้อง 2 ตัวนี้นะครับเวลาเราถ่ายเป็นวิดีโอนะครับหรือว่าเราถ่ายเป็นภาพนะครับจะสามารถแสดงผลออกมาเป็น3มิติได้นะครับซึ่ง เราสามารถเอาภาพหรือว่าวิดีโอนะครับที่เราถ่ายเองนะครับไป ออกในทีวีไม่เป็น โทรทัศน์นะครับที่รองรับระบบ3มิตินะครับก็จะสามารถแสดงผลออกมาเป็น3มิติได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ชื่อว่า Optimus 3D นะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่ามันสามารถแสดงหน้าผลนะเป็น3มิตินะครับโดยไม่ต้องใส่แว่นนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับครั้งแรกในโลกที่ไม่ต้องใช้แว่น นะครับสุดยอดเทคโนโลยีจาก LG ครับ